สวัสดีค่ะ Hello everyone ค่ะวันนี้นะคะ วันก็จะพาไปเดินวิ่งออกกำลังกายแล้วก็ชมวิวบรรยากาศสวยงามในสวนลุมพินีและถ่ายมาให้ได้ชมกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ วันนี้นะคะวันก็จะไปนี่เลยค่ะ ประจำง่ายๆแล้วก็รวดเร็วทันใจนั่นก็คือรถไฟฟ้า บี ที เอส นั่นเองค่ะไปกันเลยค่ะ ป้าเขาก็จะถามว่าตรงนี้ลงได้ไหม ลงได้ค่ะ มีลิฟต์นะคะ ก็จะเดินไปที่สถานีนะคะ เพื่อซื้อตั๋วนะคะ จากตรงนี้ก็คือสถานี บี ที เอส ช่องนนทรีนะคะ ซึ่งวันจะ เอ่อ ไปสถานีศาลาแดง ซึ่งสถานีเดียวเองค่ะ ก็ถึงแล้วรวดเร็วทันใจเห็นไหมคะ รถไฟฟ้าก็มาแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ คือง่ายๆ คือไวด้วย คือโดยสารรถไฟฟ้า บี ที เอส แล้วก็ไม่แพงด้วยนะคะ แป๊บเดียวนี่มาถึงแล้วนะคะ สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ศาลาแดง แล้วก็จะเดินมาจุดนี้เลยค่ะ ใกล้ๆกันนะคะ ด้านนี้ก็คือบริเวณด้านหน้าของสวนลุมพินีนั่นเองค่ะเห็นไหมคะ บรรยากาศสวยงามมากๆเลยค่ะ ท้องฟ้าก็สวยนะคะ อันนี้ก็เป็นช่วงเวลาเย็นนะคะ เดี๋ยวเราก็เดินเข้าประตูด้านนี้เลยนะคะ ฝั่งพระรามสี่นะคะ ฝั่งสีลมนะคะ เข้ามาด้านนี้เลยค่ะ ง่ายๆค่ะ บรรยากาศสวยงามมากๆเลยนะคะ เขียวขจีแล้วช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะคะ ก็ทำให้ต้นไม้ในสวนลุมพินีเขียวร่มรื่นเลยค่ะ และวันนี้ก็เป็นวันที่ดีมากๆเลยค่ะ ฝนไม่ตกนะคะแล้วเขาก็ปรับปรุงนะคะ ทัศนียภาพให้สวยมากขึ้นนะคะ สะอาดสะอ้านค่ะ สะอาดนี้ยอมรับเลยนะคะ มาออกกำลังกายบ่อย แทบไม่เห็นขยะเลยนะคะ แล้วประทับใจอย่างนะคะ ประเทศไทย เอ่อ ในกรุงเทพเนี่ยนะคะ ถ้าใครได้มาเดินจริงๆ แทบจะไม่มีขยะเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เป็นระเบียบมาก คือถ้าใครอ่ะ เผลอทิ้งขยะลงพื้นนะคนนั้นน่ะจะดูเป็นตัวประหลาดทันทีเลยค่ะ เขาก็จะเก็บใส่ เอ่อ ใส่กระเป๋าหรือใส่ถุงนะคะ เพื่อไปทิ้งถังขยะนะคะ และในสวนลุมพินีเขาก็จะมีเป็นจุดๆนะคะ ให้ทิ้งขยะนะคะ แล้วก็มี เอ่อ ถังขยะคัดให้เราด้วยนะคะ ว่า เออ แก้วน้ำใส่ตรงไหน พลาสติกใส่ตรงไหน คือดีมากๆเลยค่ะ วันก็นั่งเล่นกับน้องนกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วนกที่นี่เชื่องมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะแบบเดินให้เราถ่ายรูปแบบดีมากๆอะค่ะ เห็นไกลๆนั่นไหมคะ นั่นก็คือตัวเงินตัวทองนะคะ เขาว่ายน้ำแบบสบายใจเฉิบของเขาเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันก็จะพาเดินต่อนะคะ เอ่อ จุดด้านหน้านั้นก็จะเป็นที่ให้เช่า เขาเรียกอะไรอะ เรือถีบนะคะ ซึ่งเป็นน่าจะเป็นเป็ดนะคะ ให้เช่านะคะ สวยมากๆเลยเห็นไหมคะ ก็จะมาบ่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้ามาทีหรือรู้สึกสบายใจก็จะถ่ายคลิปมาให้ได้ชมค่ะ มาสิบครั้ง ถ้าสบายใจสิบครั้งก็จะถ่ายคลิปสิบครั้งเลยค่ะ เพราะแต่ละครั้งไม่เหมือนกันนะคะ วันเห็นไกลๆนะคะ เหมือนมีลุงกินน้ำเลย วันนี้โชคดีมาก มาสวนลุมพินีได้เห็นรุ้งกินน้ำอีกนะคะ ถือว่าเป็นความโชคดีของเรานะ นานๆก็จะได้เห็นทีนะคะ นี่เห็นไหมคะ รุ้งกินน้ำนั่นเองค่ะ วันนี้โชคดีมากเลย ได้เห็นรุ้งกินน้ำนะคะแล้ววันพามาที่นี่นะคะ ก็จะเห็นเจ้าตัวเงินตัวทองนะคะ หลายๆจุดเลยนะคะ ถ้าได้ใครได้เดินรอบสวนลุมนะคะ ก็จะมีเป็นจุดๆที่ตัวเงินตัวทองก็จะนอนพักผ่อนแบบรีแลกซ์ของเขานะคะ แล้วเขาก็ไม่กลัวคนด้วยนะ เป็นมิตรกับคนน่ารักมากๆเลยค่ะ เราก็ถ่ายรูปเขาได้สบายเลย เขาก็นอนให้ถ่ายนิ่งเลยนะคะ ตัวนี้อ้วนท้วนมาก อุดมสมบูรณ์ สังเกตเดี๋ยวนี้นะคะ พอได้มาเห็นตัวเงินตัวทองแต่ละจุดนะคะ แต่ละตัวอ้วนๆทั้งนั้นเลยค่ะ แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ คู่นี้นะคะ เขาก็จีบกันหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะเมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน เขาก็ค่อนข้างจะแบบคลอเคลียกันนะคะ มีหลายคู่เลยนะคะ ตัวเงินตัวทองในสวนลุมอ่ะ พูดง่ายๆ เขาเหมือนมีความรักกันนะคะ เหมือนจีบกันนะคะ นี่นะคะ ดูคู่นี้สิคะ ดูง่ายเลยค่ะ เขาเวลาเขาเจอกันนะคะ เขาจะเป็นมิตรกันนะคะ แล้วเขาก็จะคลอเคลียกันนะคะ ซึ่งเห็นแล้วก็แฮปปี้กับเขาไปด้วยนะคะ เขาก็ไม่กลัวคนนะคะ เขาก็เออให้ถ่ายแบบสบายๆค่ะ ไม่ เขาเห็นเราเขาจะไม่ตกใจนะคะ เขาเฉยๆ เหมือน เหมือนเป็นมิตรอะค่ะ เยอะมากเลยนะคะ คือต่างชาติเขาได้เห็นนะคะ เขาจะชอบมากเลยค่ะ เจ้าตัวเงินตัวทองอะ บางคนถึงขั้นบิน บินมาไทยนะคะ แล้วที่จะไม่พลาดเลยก็จะมาสวนลุมพินีเพื่อถ่ายเจ้าตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เขานิ่งให้ถ่ายเลยนะคะ เวลาวันเห็นเขาวันก็แบบขอให้เฮงๆนะ เหมือนชื่อนะ ชื่อตัวเงินตัวทองนะ ทุกครั้งที่เห็นจะพูดอย่างนี้ค่ะ เราพูดดีนะคะ มันก็เป็นสิริมงคลสำหรับปากเรานะคะ ก็เป็นธรรมดาค่ะ พูดดีก็ต้องได้ดีใช่ไหมคะ พูดไม่ดีก็ดวงไม่ดีก็ไม่ ไม่ ไม่ได้ดีอะค่ะ นกตัวนี้ก็น่ารักมากเลยนะคะ สีขาวๆ เขาก็ไม่กลัวเราเหมือนกันนะคะ นกเขาก็เดินให้ถ่ายอะค่ะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ จุดถังขยะเห็นไหมคะ ก็เรียบร้อยมาก มีแต่ละถังคัดแยกให้เรานะคะ และดอกไม้ที่นี่ก็ทำให้คนที่มาวิ่งออกกำลังกายเหนื่อยแล้วก็เดินเล่นก็ได้ชมดอกไม้นะคะ คือสดชื่นค่ะ เห็นก็สบายตา อันนี้แนะนำเลยนะคะ ใครที่เอ่อว่างนะคะ หรือมีโอกาสก็แวะมาเดินเล่นที่สวนลุมพินีกันได้นะคะ แล้วก็เดินทางสะดวกด้วยนะคะ ถ้าใครแบบอยากมาไม่อยากเอารถมาก็รถไฟฟ้าใต้ดิน หรือก็รถไฟฟ้า บี ที เอส ง่ายค่ะ สะดวกสบาย ก็จะประมาณนี้นะคะ วันก็ได้เดินเดินวิ่งวิ่งนะคะ ครบรอบเสร็จแล้วก็แวะถ่ายรูป เอ่อ บริเวณภายในสวนลุมมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ใครมีโอกาสก็แวะมาเที่ยวกันได้นะคะ มาสูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ ยิ่งช่วงเย็นนะคะ บอกเลยค่ะ ฟินมากค่ะ แนะนำเลยนะคะ ก็ให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ มีความสุขใจสุขกาย เฮงๆปังๆ ร่ำรวยตลอดไปค่ะ ปิ๊วปิ๊ว